ใหญ่นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่พี่น้อง ข้าวเหนียวขุยเอา ตอนปลาดุกก่อนเนี่ยเอาปลาดุกย่างมา แล้วมาคุยกับคำบักถั่วนี่อู้เข้ากันพี่น้อง มันนัวในปากเลยพี่น้องเว้ยมึง ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผม อิแอบแซบนะครับมาบรรยากาศท่งนาคือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิอยู่บ้านนะครับก็สิได้เอาบรรยากาศท่งนาบ้านเฮามาฝากพี่น้องนะครับ บรรยากาศท่งนาจังซี่ก็ต้องเป็นอาหารบ้านๆนะครับเป็นอาหารอิสานเนาะพี่น้องเนาะ อาหารอิสานที่มื้อนี้ผมมานำเสนอนะที่พาพี่น้องมาแซ่บก็คือ ปลาดุกย่างพี่น้องเอ้ยมึง พี่พี่น้องปิ้งปลาดุกบ้านเฮาละย่างเองปิ้งเองพี่น้องสี่โตโลพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่มึง อย่างว่านหอนเลยครับตำบักถั่วพี่น้อง มากินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติ๊บเก่าติ๊บนี่สบายใจเลยพี่น้อง เมืองปลาดุกม่านหอนพี่น้องปลาดุกตัวใหญ่ กับตำบักถั่วเผ็ดๆนี่เข้ากันอยู่พี่น้อง ผักผักแก้มกับที่มีผักขี้บอพี่น้องอยากอู้ผักขี้บอกินกับป่นเนาะก็ลองเอามากินกับตัวนี้มึงแล้วก็อ่าผักขา ผักขาหรือชะอมแล้วก็บักแตงพี่น้อง ครับแต่ก่อนที่แซ่บนะครับ <laughs> คือเก่าพี่น้องก่อนที่แซ่บครับ ตำบักหุ่งปลาดุกย่างนะครับก็ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวนี่นะพี่น้องเด้อ คือว่าละบรรเทาครับก่อนที่กินข้าวเนาะคันได้แก้คาวแล้วโอ้ยกินข้าวแซ่บอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตนะครับ ครับก็รบกวนพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับอิแอบแซบหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook หรือว่า YouTube นะครับชื่อช่องอิแอบแซบครับ ทางแฟนเพจนะพี่น้องก็ชื่อช่องอิแอบแซบชื่อเดียวกันพี่น้องเอ้ย ก็รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อขออนุญาตนะครับ มาเปิดติ๊บเขาเลย โอ้ คำแรก ใส่อันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่คำแรกอะ ตำถั่วก่อนละ โอ้มาเผ็ดๆเลยพี่น้อง อืม มึง อืม ปลาดุกนี่มักเองพี่น้อง มักเองอย่างเอง มึงพริกแดงๆเลย อืม อืม เอาผักกี่บอมากินแกมพี่น้อง ลองมึง ว่าเขากันอยู่นะ อืม อืม กินแบบกิน กินไอ้แสบต้อง เอาปลาดุก คุยปลาดุกแล้วก็มาคุยกับตำบักถั่วพี่น้อง นี่พี่น้อง อืม โอ้กลางกลางกลาง พี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่ไปเลย อืม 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 กลมกล่อม ใส่กับผักชีบอกกับแซ่บพี่น้อง อืม โอ้ อืม เอาเขามาคุย เขาเขาคุย ปลาดุก แล้วมาคุยตำถั่วพี่น้อง นี่คำนี้ อืม อืมหวานครับ อย่างไม่ไม่มันหวานพี่น้อง อืม ซื้อมาอย่างเอง โอ้ ไว้ก่อนไว้ก่อน โอ้ แซ่บตัวละพี่น้อง คำใหญ่ๆนี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่พี่น้อง ข้าวเหนียวขุยเอา ตอนปลาดุกก่อนเนี่ยเอาปลาดุกย่างมา แล้วมาคุยกับคำบักตัวนี่โอ้ยเข้ากันพี่น้อง มันนัวในปากเลยพี่น้องเว้ยมึง อืม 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 แซ่บครับ กลางเลยพี่น้อง อืม หอมดีพี่น้อง ผมมักเองอย่างเอง มักนี่แซ่บเลย โอ้ย โอ้มื้อนี้กินข้าวแซ่บพี่น้อง กินข้าวแซ่บเลยมื้อนี้ โอ้ อืม ไปที่บ่อเขา อันนี้มันอยู่เอาไว้ก่อน กินเหนียวมันก่อนพี่น้อง มึงพี่น้องปลาดุกมา โอ้ย คุยกับตำบักถั่ว ตรงหางมันสิหวาน หอม ออกมันๆพี่น้องหางปลาดุก แต่มื้อมื้อนี้เนื้อปลาดุกแซ่บ โอ้แดดส่องพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาดุกสิหวาน เราได้มาสดๆเลยพี่น้อง เอามาย่างเอง อืม แดดส่องแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บดีพี่น้องเอ้ย อืม เออไม่ลมมาละ แต่แดดนี่ตีวะ แดดมันไล่แล้วพี่น้อง ภาพสิออกแบบใดเนาะภาพ อืมกลางมัน กินพุงมากี่กลางเลยพี่น้อง เนี่ย แต่ถ้าได้บ่มีไข่ นึกว่าจะสิมีไข่ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง อืมกลาง โอ้ แซ่บพ้องแซ่บเลยพี่น้อง ได้ปลาดุกมาสดๆมาย่างเองพี่น้อง เนื้อก็หวาน ได้ความหวาน มาปลาดุกสดแล้วก็ย่างมาฮ้อนๆตำถั่วกับตำใหม่ๆ โอ้เข้ากัน แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บเลยครับกะมื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บครับ ย่างปลาดุกนะครับปลาดุกย่างกับตำบักถั่วพี่น้องอุ้ยใหม่ๆเลยปลาดุกฮ้อนๆ ตำบักถั่วใหม่ๆเข้ากันเลยพี่น้องครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องนะ สำหรับพี่น้องขอ เสนอเมนูอาหารมานะครับ พวกนกนกบางชนิดเนี่ย มันเป็นสัตว์คุ้มครองเลยพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยลีแล้วมันก็ผิดกฎหมายนำแหละครับครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ อ่าแนะนำมานะครับ แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยนะครับ ครับก็คือเก่ากับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอิแอบแซบบ่ว่าจะทาง Facebook หรือว่า YouTube นะครับซื้อส่งอิแอบแซบถ้าเขามารับชมแล้วบ่ท่านได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับกดให้เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ